ตัวมาแน่ จากทีมงานครับเอฟเอ็กซ์สามไลท์นะครับทีมงานติดตั้งใจเวลาเวลานะครับก่อนเข้าสู่ลาจากต่อ เวลาครับพี่น้องเยอะสบายสัญญาอำลาพระจากพี่น้องข้างข้างโดยสวัสดี ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กับ การสี เยอะ หาย โอ้ ลา บอด บอด บอด
ไม่แล่นเข้าไปทั้งนั้นวะท่าน มันอยู่หลังบ้านนั่น วันนี้
ไอ้นั่นกับบ้านสวัสดีภาพครับวันนี้นะครับผมมีความสุขไอ้ท่านรับเบือนรับเบือน
ย่างไปน้ำเราเลย
เล็กคอดิโอสาวไทยร่วมกับรัฐมนตรี ดีดีแมวแมวจันมิวสิกนะครับผมพี่น้องพ่อดอยผาเหนือพร้อมด้วยสาวหมอลำขวัญใจแม่งา อัชราฟ้ามวนพร้อมด้วยสาวหมอลำดาวงามพ่ออย่างสวยน้องนางแดนเซอร์ ดาวเด็กไทยเด็กระบบเครื่องเสียงที่เป็นที่มาตรฐานครับ ดีเล็กออดิโอซาวไหนไหนอันนี้ที่ด้วยที่พระองค์ เอาเมื่อเขาจะเจ้าเล่นไปที่ครับโอกาสมาป้าไม่มีบุญมีงานการเป็นของของเราดีพี่น้องมีความสุขกับบ้านโดยสวัสดิภาพยอดหลังเลยลืมต้องคุยเกิดแสนแบ่งคุยหายแก่วันนี้โต
เบิ่งรถซุ้มนี่ดู
ถ่ายป้าป้าป้าถ่ายมาไกล
เบิ่งรถซุ้มนี่ดู
เบอร์ดีทีมงานของข้าเข้ามาขอบพระคุณสวัสดีครับ
ไปมามา มามา
มันเรียนไปยัง
ผู้ใด
มันเรียนไป
มามามา
ไม่ยกมือจอหรอ
เบิ้งเบิ้งรถเปิดรถออกมา
เปิดเบิ้งที่เนี่ย
ต้องต้องต้อง
มากูเนี่ย เขาเบิ้ง
ไอ้เบิ้งเบิ้งมันกี่เจ็บเบิ้งเบิ้งเจ็บยายเลยขันขึ้น
เบิ้งเบิ้งเบิ้งให้แพ้ เบิ้งยังไงครับพี่ด่าเนี่ย
หนีมายัง
เบิ้งยังไงมาขี่เบิ้ง
ฟังว่าต้นว่า
เปิดเบิ้งที่แม่ครับเปิดเบิ้ง
มึงอย่ามาเถียงกัน
ว่าไม่ได้เถียง
เดี๋ยวมึงว่ามึงอยู่ซื่อ
คนยังกับคนคนเนี่ย
มึงอยู่ซื่อ
เอาจริงคนยังกับคน
มึงอยู่ซื่อ
ไม่ต้องไม่ต้องหยุดไว้แล้วขั้นนี้กูหยุดแล้ว
เราต้องคุยเลยคุยคุยคุยหาอย่างเดียว
ไปเมื่อ
เบิ้ลยังไม่ได้เบิ้ลใส่อยู่น่ะ
บอกให้จอดกูจอด
เดี๋ยวเขามาช่วยนี่ครับกับขี่เขาไปได้บ้านน่ะ
รถไฟรถเกี่ยวเพราะว่า
รถบัง
กูบอกจอดก็บ่จอด
กูได้บอกจอดก็จอด
ออก
ผมจอดไม่หนีครับ
รถนี่มาได้ไหน
ถอย
รถนี่มาได้ไหน
เนี่ยรถไถ
รถผมผมจอดไม่เนี่ยผมจอดไม่เงื่อนป้าร
ถบักนี่มันเขี่มาได้ไหน
บักอันนี้เป็นได้บ้านใดคือมาขี่รถที่บ้านของห้อง
เอา เห็นบ่
หาว่ารถผู้ไหน
รถผู้ใด
คือเอารถมาไปกับเบ้าร
ถบ้านเราหัวจ๋ากับมันบ่
เอาคือ
บ่ผมเกี่ยว
หน้ามูมึงน่ะ
มูนี่ปล่อยมูจับบ่มูอยู่
มูผมกับมูมันน่ะผมกับมูมันน่ะ
มูมันมันมันเดี๋ยวมู
ตั้งหันเลย
หัวเพื่อนยังเป็นมูกันครับเป็นมูกัน
มูน่ะอย่าปาก
เองบอก
เองอย่าไว้
ใส่กุญแจมือ
มูมูสิเจ็บอย่าปาก
คนมึงเป็นรถหนีบ่
จอด
บ่ไอ้ผมละ
ว่ายังไง
เออเป็นมูกันบ่ก็บอกที่ละว่ารถบัวยืมรถมา
เอออย่าไว้ไว้อย่าไว้ไว้เบ้าน้ำเพิ่นดี
ลูกคุยไปคุยไปมูตัวจับแล้วว่า
ๆก็บอกเพิ่นไปดีๆ
บอกไปที่ละว่าหมูตัวน่ะ
ว่าตัวนะตัวสองคนนะเงียบไปบอกมาคุณเบ้าอย่าไว้ไว้
ผมมาช่วยจอดนี่แล้วครับ
เรามาคุยกันเอง
ไปเขาเนาะ
รถ
โอ้เสือกกูมาแล้ว
รถไม่ให้ไปรถไม่ให้ไป
รถ
อยู่ไหน
รถ
ก็บอกเพิ่นไปมันพูดหูจักเขาบ่
หูจักเขาบ่
หูจัก
ไอ้บักนี่ไปเอาไปเสียค่าปรับอยู่โรงพัก
เออก็ไปเสียเพราะว่ารถสูแต่ง
เออ
ก็คือจบหูจักกันคือบ่ได้ขโมยก็คือไปรถแต่งไปเสียค่าปรับเออ
คุยกัน
ถ้าถูกต้องก็ปล่อย
อ่าคุยกันว่ามูกันบ่
ไอ้
นะ
ผมผมเป็นโรค
เว้ากันคุยกัน
กันบ่มักใส่กุญแจมือหลังใส่หน้าผมเลยบ่ผมบ่อีหลีเลยนี่
อ่า
ผมมันเป็นเป็นคนหวยไหมไอ้ใส่หลังหนาเป็นคนหวยอีหลีใส่หน้า
มึงเป็นไผที่มาต่อรอง ฮะ มึงเป็นไผมึงมาถึงต่อรอง
บ่ใส่กุญแจมือหน้าใส่หลังมันคนหวยไหมครับ
ง่าย พอคุยกันนี่กับหมู่พวกน่ะมันหมู่วะ
เอากระบอกเพิ่นว่าเป็น
แสดงแสดงแสดงภาพ
กันรถกัน รถเข้าบ้าน บ่มันยากน้ำรถอยู่อย่าเฝ้าเป็นหยัง
เออแค่เป็นหมู่กันไอ้
ใส่ข้างหน้าใส่ข้างหน้าเปลี่ยนใส่ข้างหน้า
บ่ต้องใส่เอาไว้ยังสั้นละ
บ่ก็ต้องจำใจเพราะว่า
เอ้าบอกว่าหมู่กัน
มันเป็นรถ
มันเป็นอย่างมันมีของ
โอ้มันทึกจับกลุ่มอยู่บ่
บอบอ
ในรถผมมีอยู่
ที่เจ้าคุณมาต้องเอา บอบอบอไม่ต้องโส ผมตรวจยึดไว้แล้วให้บอกนี่คุยกันเอาเองว่าบอกได้ไปเสียค่าปรับเท่านั้น
เอายืนเจ้าหน้าที่
เออกูคุยกัน
โอ้ยผมแต่ผมบ่หนีดอกผมลูกผู้ชาย ผมเยี่ยวเบิ่งนะ เราผมดีเขามาจอดอยู่ในซอยเพิ่นบอกผมจอดอยู่ผมก็สิจอดให้มันเลี้ยงมาคุบผมเขาเคยคุยกัน
ยังว่า คือยังครับตัวนั่น
ได้บ่ ครับได้ครับ
นัทพงศ์บ่
นันทพงศ์
นั่นนอหนูนี่
ครับสองตัวครับ พระพงศ์ครับ งอองอพงกอควยกันลันยางคำครับ
ยางคำ คุณคุณ ยางคำ เจ้าของรถ เจ้าของรถมาวันนี้ เจ้าของรถ พวกตัวไปคุยกันว่าผู้ใดไปเสียค่าปรับนะ
ผมเจียก็ได้ครับผมเจียก็ได้
อ่า
ไปเลยไปเลยไปโรงพักคุยไปเสียบุญโรงพักคุณไปโรงพักก็ได้ครับบ่ยากครับ ผมก็ยอมรับครับ
เออยอมรับตัวพวกตัวไปคุยเหตุในการตรวจยึดไม่สามารถแสดงสำเนาคู่มือรถได้สองดัดแปลงสภาพรถนะ เข้าใจไหม เดิมไทยเดี๋ยวนี้นี่ท่ออันน่ะ
บ่อันก็หมายมึงน่ะมึงเก็บกระซ่างมึงเพราะว่ามึงมึงเป็นคนเฮ็ดผิดมึงเป็นหยังคือบ่ปล่อยให้เขาล็อก
เฮ้ยเจ้าหน้าที่ ทำ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกับคุณ อ่า เข้าใจไหม เออ ไปเอาสำเนาคู่มือรถมา
เรามาเจียอันรับผิดชอบอันเสือผมนำเด้อครับ
นี่ไงมึงจะรับผิดชอบหยังมึงจะเอาเรื่องรับผิดชอบหยังฮะ
ผมเป็นหยังครับผมรับผิดชอบบอกอะไรครับ
เดี๋ยวเจ้าของคุยคุยกันเด้อ
เจ้าของรถคุยกันเอง
เออ
เจ้าหน้าที่ครับ
พร้อมวันไหนไปเอาวันนั้น
แล้วโทษทับผมเสียนะครับอันตำรวจจับผมเมื่อกี้
นี่เดี๋ยวนี่
จับก็มีแต่อยู่นี่
อ่า
ให้เสียเอา
ผมโป่งอยู่แล้วครับโป่งอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงครับ
เอายัง
ไม่ได้บ้านเฮาเนี่ย
มีแต่เว้าเป็นปากไป
ใส่ขึ้นให้นะ
อืม
เว้าเนี่ยจะเว้าเก่งกูบอกให้จอดแต่อยู่แจกคุณ